กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้ทางสาวดวงก็อยู่เฮือนน้องธงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวดวงกับกับเอ้ยมีนามาสอนหนังสือน้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ตอนนี้เฮาก็กำลังสิกินตำมะฮุงเนาะกำลังผักบะฮุง กินข้าวเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะตอนนี้เอ้ยมีนาเพิ่นเนาะ
กำลังตำ
ตอนนี้ก็เอ้ยมีนาเพิ่นตำอยู่สบายดี
สบายดี
โอ้ยตำมะฮุงเนาะมื้อนี้เนาะ
ตำมังหุ่งไหน
เผ็ดเผ็ดได้จังแซ่บ
เผ็ดเผ็ดนี่ใส่ เผ็ดอยู่ไหมหลายหมากเลย
หลายหมาสะดวงก็กินได้สะดวงหมักกินเผ็ดเนาะ
มันท่องกระหยอง
มื้อนี้น้องแหล่ก็อยู่เฮือนเนาะเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเพิ่น เพิ่นก็สิมากินตำมะฮุ่งนำกันนี่แหละ ตำมะฮุ่งก็เฮาโฟกัสปลาแดกเนาะไม้พี่ลมพร
ที่เบิดเลยไปแดก
ไฟและผู้ผลิต
ลุงไม้พี่ลมพรผลิต
ไปค่ะโฆษณาอยู่
เอื้อยเฮา
ปลาแดกไม่พี่ลมพรนี่แซ่บใส่
มื้อนี้สะดวงก็กินสีมือเอื้อยมีนาเพิ่นตำเป็นครั้งแรกเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายได้ปลาแดกอะ
บ่ใส่น้ำตาลเลยตำบักหุ่ง
ได้สะดวงกับหมัก <laughs> ใส่น้ำตาลอะไรแบบจักแนวได้สะดวง
เอามักใส่น้ำตาลไหม เอามักใส่น้ำตาล
มันบ่มันมันสีมันสีหวานหน่อยหนึ่งอยู่แล้ว
นี่
เป็นนัวใส่นิดหนึ่ง
เอาใส่ละลายนะ
เชื่อบ่ใส่ก็ได้บ่ได้
ใส่ลายแซ่บลาย
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
เขาใส่ลายเลยได้กินนี่คือว่าเขาถอลงบางหลาย
เจ้าใส่แล้วเออเอ้ยบ่
ใส่
แม่น
เห็นเอ้ยบ่เห็นพอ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 
ใส่ลายแซ่บลายได้ใส่ละลายด้วย
เดี๋ยวมันจะเบิดใส่ต้องใส่กะปิน้ำได้มันถึงแซ่บ
เด็กเกษาเพิ่นก็มาลิ่นอยู่พี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สบายดีแน่
โดยสบายดี
เลย บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้ไปเอาพื้นเอารั้วอีกบ่ สามีไปไสแล้วมื้อนี้
ก็มานี่วันอาทิตย์
มันผิด
วันที่ผักอีก
ผักเลยเนาะ
แฮม
ไอแฮมไอแฮมยัง วันที่ก็ผักอีก
อันนี้ก็น้องทงเพิ่นนะ คนหล่อส่องเฮา
สบายดีอีกครั้ง
โดย น้องเหล่เพิ่นก็อยู่ในเฮือนพุ่นเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ ฝนก็ครึ้มภาคครึ้มพลเนาะ เขาสิว่าฝนตกก็ยังบ่ตก <laughs> มืดมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
คือหอมกะปิปะใส่กะปิปะนี่
น้องใส่กะปิได้
งัวเนาะอันนี้มันสิมานอนอยู่พี่ค่ำแล้วก็เพิ่นสิมาไล่เอาเนาะหาโมงเพิ่นสิมาไล่เอา
ลืมตำมัน
แต่ว่าสะดวกมาแต่เช้าก็เห็นเพิ่นมานอนในนี่แต่เช้าเนาะ โอ้ยแต่สิแซ่บจะคอยตำเด้อมันพงใส่ตาจะเด้อคือว่า
กลิ่น กลิ่นมันหอมแล้ว
<laughs> คือว่าเห็นยอสาคือว่าสิแห้งอะไร <laughs> เดี๋ยวพงใส่ตาได้
ต้องนั่นนี่เลย
ได้ยินกลิ่นปลาแดกอะแซ่บเลยนะทางนี้นะ
กินมันนี่ กินมันอดบ่ได้เลยนี่
กินกะปิหลายกว่าบ่นี่
แม่น ตอนนี้ก็ สิฮอดบ่ายโมงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็พากันกำลังสิกินข้าวเที่ยง
ชิมดูนี่ ชิมดู
สะดวกขออนุญาตใส่มือ แซ่บได้เลย
คนหนามันโทรหานะ
ใส่ปลาแดกอีกบ่
ในหนึ่งบะ
ใส่อีกก็ได้ บ่เค็มบ่ได้ดอก โอเค แซ่บแซ่บ เฮาก็สิถอกใส่ถาดเลยเนาะ มันจังกินหลายคนแม่นมันจังแซ่บ
โอ้สร้างก็บ่หานทำนี่
สมแล้ววะใส่บ้าบางนาว
ใส่อีกก็ได้เปียงหนึ่ง
มันต้องสมมันตำสม
เดี๋ยวสะดวงไปล้างจอกกันเด้อ ตอนนี้เฮาก็ตำมาหุงแล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอื้อเพิ่นก็กำลังย่อมาบุ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บขนาดเลย
คุณโยอ่ะ ตอนนี้ก็กำลังตัดคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไหวแน่นี่นะ ภาพก็สิบ่แจ้งให้เด้อพ่อแม่พี่น้องสีมืดๆเนี่ยนะ คนก็มืดเลยภาพก็แห้งมืด เอื้อยต้องกินนำกันเอื้อยเป็นผู้ตำ
ใส่หยังลงไป
ภาพเนาะ
อืม
มาเด้อน้องแหละ
ว่า
อืม
น้องแหละเพิ่นก็ยามสิกินก็ไปล้างถ้วยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ให้น้องแหลมานั่งอยู่ น้องฮงกินตำ
แบบนึงลงคลิปก่อนเลยทุกคน
กินตามน้องทง
ลงคลิปก่อนครับผม
พนักว่าอยากตำมือหน่วยหนึ่งสิกินมืดตำมือหน่วยหนึ่ง
ป้าขั้นขั้นข่อยตั้งกินตั้งตำกินนี่ดีค่ะสองจานเด้ กินแต่มันนี่บ่กินหยังบ่กินข้าวบ่กินหยังอีก
บ่มืด
รุ่นเอามืองมเลย
ขออนุญาตนะมือเด้อ
พอความแซ่บมันสิเพิ่มขึ้น
ความแซ่บมันก็สิเพิ่มขึ้นในมือ
คัน คันหามีอุปกรณ์แล้วมันสิมันสิลดลงหน่อยหนึ่งความแซ่บ
ปลาอันนี้แบบว่าอืมตำมั่วเลย
เผ็ด ตำมั่วนี่ เหมือนตำหมูหุ่งเลยเนาะตำมักถั่ว
ตำมั่ว
แซ่บอยู่บ่
ครับ เป็นแม่ค้าอะไรอยู่
เกซ่าเพิ่นก็มากินตำหูน้ำกันเนาะมื้อนี้ พากันซุ่มตำมะฮุงมื้อนี้
ยังบ่อยากกินส้มมันนะ ยังเข้าอยู่ ใช่แล้วกระแจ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 
ข่อย
แสดงว่ากินได้สองคนสามคนบ่ตำมะฮุงตำหันซื่อๆ
ว่าสิตำว่าสิตำเบิดสองหน่วยเลยค่ะ ตำเลยสิเบิ่งคนกิน
บ่หมด
ให้กินทำไมอ้าวสาวก็เกสามบ่ได้เข้ากล่องสะเลืองซ้ำ
บ่บ่หาข้าวก็ยา
เบิ่งเขาสิเป็นผู้ทายให้ มาเขาสิจัดให้ โอเค กินตำบักหุ่ง
ที่ในแม่น้องทง นี่ก็ผักบงน้องทงแล้วปลูกเนาะ
ยังไม่อยากปานใด
เก็บมาในเดินแล้วเนี่ย
เอาพวกวงคือว่าอัน เด็ดทิ่มหมดเลยนะ
ไม่หน่อยดิ
ยังเหลือหน่อยหนึง
ผู้ตั้มกับผมมากินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กดตำยังบ่อยาก
เด็กข้าเป็นใหญ่เลยเกษา ถ้าแซ่บก็แซ่บ มีแต่สาวดวงกับเอ้ยเกษาเพิ่นเนาะกินกะ
นั่งเบิ่งเอา
น้องทงกับบ่กิน
อืมเศร้ายังเศร้าอยู่ยังบ่อยากปานใดตาม
เท่าในซ้ายมันบ่ายแล้วหนึ่ง
บ่ายก็มันยังเศร้าอยู่ หากะสิบโมงหนึ่งบ่ายนี่ใช่ สิบเอ็ดแล้วบ่
ที่ฮอดบ่ายโมงแล้วยังวะ นั่นสี่สิบเอ็ด
หนึ่งโมง
สิบสองสิบสองโมง
นี่ยัง หนึ่งโมงยังแล้ว
เด็กโมงเอาเป็นสิบสอง
แต่สิบโมงนี่แหละ
สิบสิบสองโมงปลายปลายปลายมันน่ะ
บ่ายบ่ายที่สองโมงหาที่หาบ่ายโมงยัง
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบฮอดแล้ว
คุณเจ้าวันพากันกินข้าวเที่ยง แซ่บเลยนะ
อ่า
มื้อหน้ามาตำสุกินอีกเด้อ
โอ้
ใช่บ่
แฮะ
<laughs> ไม่หนามาตำให้ใหม่
เกิดเป็นนาดีใจ ย่องมาแซ่บเลย
คันคันว่าแซ่บเลยได้กินอีกแล้วเถอะนะนี่
แม่นผู้เห็นให้กินก็มีกำลังใจเลยนะคะว่าแซ่บเนาะ
บ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
บะนามเพิ่ม
บ่แซ่บ เอ้ยมีนาเอ้ยมีนาสิว่าโอ๊ยบ่มาอีกดอกมื้อหน้าว่าบ่แซ่บนี่เนาะมื้อหน้า
แพ้
บ่มาหาบ่บ่มาสอนหนังสือให้ครูอะ
น้องแหล่น้องแหล่ก็ล่างถั่วอยู่พู
เมื่อบ่หาสองคน
มาบ่ประมาทได้เนาะ
เมื่อเด้อเจ้า
เบิดเด้อเจ้า
เมื่อต้นเสือมีผู้มาตามให้กิน เราดวงยำมะฮุงกับคารอนคาเรนยำมะฮุงขี้ไล่
งามแล้วสัน
หน่วยปุ๊บปุ่มใหญ่ๆฮะยำบ่เป็นมันเหลือมือค่ะ
ผักบุ้งก็ธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่
ผักบุ้งอยู่เฮือนน้องทง
มันชอบแก่สายแห่งหลายมันจะแก่แล้วยาม จะบตัดมันให้มันแตกอีก พอได้พัดกิน
หาอย่างนี้บอกคุณมองเพิ่งบ่งเป็นเครื่อง
อืม จะเอามาปลูกบ่
นั่น
เอามาจ้ะ
เอาไปมันมันบอลเข้ามันทะ
อืมเห็นแล้วก็ดึงมาปลูกว่ะ
โอ้ย
คิดว่าเอาผักบุ้งในตลาดมาปลูก
บ่นะ มันบอลข้อมันทะอยู่นะ เดี๋ยวไปให้แห้งแตก
งาม
อืมแซ่บ แกงน้องมาบรรณาเนี่ยแซ่บเนาะ
เปลี่ยนชื่อเพจใหม่เป็นสาวดวงสายกิน เปลี่ยนมื้อนี้ มื้ออื่นกลับมาคือเก่า
มื้ออื่นกลับมาสื่อเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่ามื้อนี้สาวดวงพากินก็เลยเป็นสาวดวงสายกิน
บัดสมุนมือได้พาเลาะสะดวงพาเลาะบ่
มื้อต่อไปกับสาวดวงพาหลอก
มาเลยน้องแหล่เมื่อได
กินก่อนกินก่อนนะเบิด
กินก่อนมันหมดได้น้องแหล่ กินถ่าบ่คือย่างถ่าได้น้องแหล่
กินถ่ากินถ่าบ่คือย่างถ่าเลย
อยากถ่ายังมันเขาไปหอดก่อน
ย่างถ่าฮอดคือกันนะ
เขาไปหอดก่อน
ฮอดก่อนก็ฮอดคือกัน
เมื่อได้เฮาสองคนได้ ข้าวและบ่มากิน
ในครัวกินกินแล้วจังติวนี่ซื้อ เนาะครู เด้อน้ำนี่ครู
น้ำกะเอามาเตือนสาวเกษา สะดวกให้เมื่ออายุเพื่อนสาวเกษา
น้ำ น้ำน้องธง มื้อนี้น้องธงได้มีน้ำให้ให้ครูแล้วเนาะเด็กมีจอกพร้อม น้องธงต้อนรับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ได้จังนาทีเลย เพชร เอาน้ำมาให้น้องทง
อ้าวฝนตก เอาเจ้าเมื่อได้เซอดวง
โอ้ยมีรถเอ้ยมีนาอยู่บ่
ที่รถใหญ่มาก
บ่รอวันเลยสอนหนังสือ
เป็นหยังหรอก เออสอนแล้วบ่แล้วถึงมือมือ
เราก็เมื่อน้ำข่อยแหละ
โอ้ยตกจะหน่อยกับเศร้า
พร้อมกัน
เราเมื่อน้ำข่อยแหละ
ฝนตกค่อยๆ
ใส่แล้วถ้วยมาดูน้องแหละ เอากระเปียก
โอ้ยใจเย็นๆนะว่าเออ
เผ็ดพอดีกินเนาะ
บ่แซ่บบ่แซ่บ
ว่า บ่ผ่านแน่เนาะ
บอกให้เบิดกำลังใจเลยเนาะ
ความหมดกำลังใจนะ แซ่บได้อยู่หัน
บ่หยอกบ่หยอก
คือบอกมากินกับผักนะ
จากแล้วบ่ได้เห็นเห็นแต่เท่านี้เนาะไปเก็บผักบุ้งมาเมื่อคืน
บ่เฮาว่าผักอันนั้นเลยผักที่เฮา
ยังบ่เห็นช้ำทงกระเปียก
เด้ของกระเปียกอยู่กับตัน
กินแหละน้องธงกินข้าวละ
กำลังสิกิน
คือบ่เห็นกินอ่ะ
กำลังสิกินอยู่
กินรอด
อืม
นะ บ่คือบ่คือไปปรุงอยู่ในห้างเลย
ผัก
แต่
ถุง
กินที่อิ่มแล้วเพชร อืมมากเลย
ยับให้นั่งนำเลยปะ
เนี่ยนี่เอาข่าวอาสารถ
มามันละพัก
เออเออเออโทรศัพท์เฮา
นั่นบ่มันก็เปียก
และเอาไปใส่
มามาใส่ถุงข่อยก็ได้นะ
ใส่บอลรถไปเนี่ย
บ่ยากนะนี่นะ ใครตามนี่นะหน้าตาน่าทานจัง
เลยมีนาคนงาม
อ้าแต่แซ่บ สบายดีกล้องก่อนสบายดีเด้อ
กินกล่องหาน้องเลยนะ
ปลา
ป้าล้นถ้วย
สวยหน่อย
ของเฮาจะทำได้ทั้งล้นค่ะไว้
แสดงว่าเขาให้ลายนั่นเดี๋ยว บ่แม่นถ้วยน้อยแม่นบ่
แบบเป็นถ้วยสิบหาลายเลยนะเลย แบบสิบหาเลยนี่
สิบห้าเลยดิ สิบห้าเลย
ซิมตำก่อน
แซ่บ
อืม
อืม
คนก็ตก
ซื้ออยู่บ้านธาตุบ่
แม่น อันไอโรแล้วปิด
กระโดดผ้าดังใช่หรอ
อืมบ่วงบ่เอาบ่ อย่าได้สูบเอ้ย เอาบ่วง
เริ่มสิเศร้าแล้วหันหน้าหันหน้าไปนี่หันหน้าไปนี่เริ่มแล้ว
เดี๋ยวมีนาแล้วกูบ่กินเนาะ
ก็ยังบ่อยาก
เขากินแล้วบ้านน่ะ ท้องพกแล้วบ่ะทีเดียวเรา
โอ้
กินแล้ววานนี้มื้อนี้บ่บ่กินมั้
เราอิ่มแต่ว่านี่แหละ
กินแต่วานนี่ก็ ตักกันนี้เนาะ สอนนี่ก็ว่าสูตรแบบนี้ มันจะกินข้าวอัน
เอ้ยเอ้ยเฮ็ด ไอ เอฟ เฮ็ด ไอ เอฟ เอ้ยกินเป็นโมง ยังบ่ฮอดโมงกิน
จะกินตอนใดซะ
กินตอนแลง
กินแต่ตอนแรกติ วายเฮ็ดบ่ได้ดอกเฮา
ขาดสารอาหารเต็มๆเลยเอ้ยนะ
วาย
แบบเรากินกาแฟก่อนตอนเช้า
สิไปขาด แม่นตอนแลงเลยจึงกินข้าว
แบบบด แบบ
เอ้า
พี่ก็ตอนเพลนี่ข่อยกินได้อยู่แต่มื้อหือ
แบบอดข้าวก็บ่ดีปานใดมันต้องกินให้ตรงเวลาเป๊ะ
ข่อยยังบ่ได้กิน
สดฮ้อนๆก่อนเด้อจากบาท
ใช่ครับ อ๋อต้อง ข้าวเปียกเพิ่นถ้วยบักใหญ่ไงพี่น้อง
เพิ่นถอกบัดเดียวของถอกน้ำหลัง
ถ้ามีแห้งในสดฮ้อน
ๆไม่ถูกเลย
อยู่หันแล้ว
ๆเฮ็ดขึ้นฮอดหู <laughs> บ่คือ
น้องไม่ยอม
มีช่องจอกและน้ำข่อยกิน โอเคไปล้างมือก่อนบัดนี้
บางนาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตอจุได้
ยิ้มได้บ่
แล้วไปล้างมือก่อน
มา มันแสบแสบมัน
ก็เอาเผ็ดหลายมันก็เผ็ดโพดแล้ว นี่มันก็น้อยเกิน
ใส่หลายแซ่บหลาย
เผ็ดนั่นแหล้วใส่หลายกัน
แซ่บ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้สาวดวงก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
น้องทงกายหิวข้าวเลยเนาะตอนนี้เหมือนกำลังกินข้าวเปียกเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย สบายดีหมดสุขูสุคนเนาะ